สวัสดีครับ 3 พยาธิขึ้นสมอง รู้จักให้ดี ป้องกันได้ จากตอนที่แล้วเรารู้จักกับพยาธิตัวจี๊ดกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพยาธิอีกประเภทหนึ่ง ที่ทำให้เกิดโรคพยาธิขึ้นสมองได้ครับ นั่นก็คือ พยาธิตัวตืด ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ พยาธิตัวตืด เป็นพยาธิตัวแบน สีขาวขุ่น ลำตัวมีลักษณะเป็นปล้อง และมีความยาวหลายเมตร อาศัยอยู่ในลำไส้ของคน และทำให้เกิดอาการป่วยติดเชื้อ โดยชนิดที่พบบ่อยคือ พยาธิตืดหมู และพยาธิตืดวัว เข้าสู่ร่างกายผ่านน้ำดื่ม หรืออาหารที่เจือปนไข่หรือตัวอ่อนของพยาธิ โดยเฉพาะอาหารสุกๆดิบๆ เช่น ลาบดิบ ซึ่งมักพบอยู่ในกล้ามเนื้อหมูและเนื้อวัว เมื่อพยาธิตัวตืดเข้าสู่ร่างกาย ตัวอ่อนของพยาธิอาจเคลื่อนออกจากลำไส้ แล้วสร้างถุงน้ำหุ้มตัวอ่อน เป็นระยะตัวอ่อนเม็ดสาคูตามอวัยวะต่างๆ เช่น ตา กล้ามเนื้อ หัวใจ หรือสมอง โดยทั่วไปผู้ป่วยที่ติดเชื้อพยาธิตัวตืดมักมีอาการไม่รุนแรงมากนัก แต่การแพร่กระจายของตัวอ่อน อาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรง และอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ที่มาของพยาธิตัวตืด พยาธิตัวตืดอาศัยอยู่ในลำไส้เล็กของคน จะใช้ส่วนหัวเกาะที่ผนังลำไส้ และปล่อยให้ลำตัวแขวนเคลื่อนไหวเป็นอิสระในลำไส้ของคน พยาธิตัวตืดมีลักษณะตัวแบนๆ คล้ายเส้นบะหมี่หรือเส้นก๋วยเตี๋ยว พยาธิตืดหมูมีขนาดเล็กและสั้นกว่าพยาธิตืดวัว โดยมีขนาดประมาณ 2-4 เมตร ส่วนพยาธิตืดวัวมีขนาดยาว 5-10 เมตร พยาธิจะสลัดปล้องสุกเป็นท่อนๆ ออกมาเป็นคาว ปนออกมากับอุจจาระ สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า พยาธิอาจไชออกมาจากรูทวารหนัก ทำให้คนไข้เกิดอาการคันบริเวณทวารหนัก ภายในปล้องพยาธิเต็มไปด้วยไข่พยาธิ เมื่อปล้องพยาธิแตกไข่จะออกมากับอุจจาระ และกระจายตัวอยู่ตามพื้นดิน อาการ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อพยาธิตัวตืดในลำไส้มักไม่มีอาการของโรคปรากฏ แต่บางรายอาจมีอาการป่วยแสดงออกมาหากพยาธิเคลื่อนไหวอยู่ในลำไส้ อาการจะขึ้นอยู่กับชนิดของพยาธิตัวตืด และตำแหน่งที่พยาธิอาศัยอยู่ เช่น น้ำหนักตัวลด ท้องอืด คลื่นไส้ อาเจียนหรืออุจจาระบ่อยๆ การป้องกัน การซื้อเนื้อหมู เนื้อวัว ต้องมีสีแดงสดตามธรรมชาติ ไม่ช้ำเลือด หรือมีกลิ่นเหม็น และไม่มีเม็ดสาคู ควรแช่แข็งเนื้อหมูและเนื้อวัวอย่างน้อย 12 ชั่วโมง และแช่แข็งเนื้อปลาอย่างน้อย 24 ชั่วโมง ก่อนนำเนื้อสัตว์มาประกอบอาหาร ผักสดต้องไม่เหี่ยวเฉา ไม่มีเชื้อราและคราบสกปรก ควรปรุงอาหารให้สุกเสมอ หลีกเลี่ยงการปรุงอาหารแบบสุกๆดิบๆ ผักสดต้องล้างน้ำให้สะอาด โดยการเด็ดใบหรือคลี่ใบล้างให้สะอาดหลายๆครั้งก่อนปรุง หลังจากที่รับชมไปแล้ว เราจะสังเกตได้ว่าการป้องกันโรคพยาธิขึ้นสมองนั้น ควรรับประทานอาหารประเภทปรุงสุก ส่วนใครที่ชอบกินอาหารจำพวกสุกๆดิบๆ ควรระวังตัวกันด้วยนะครับ แนะนำให้ทานอาหารปรุงสุกเพื่อความปลอดภัยนะครับ